Hello again ค่ะ Hello again สวัสดีอีกครั้งค่ะ ค่ะก็จริงๆเป็นเป็นเป็นวันที่น่ารักมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเป็นคอนเสิร์ตในญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าได้แบบสื่อสารกับทุกคนแบบจริง ๆ มากๆเลยครั้งแรกเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยที่วันนี้ให้เกียรติมาดูถึงที่โยโกฮาม่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
今日はとっても素敵なライブ、本当にありがとうございました。あの、こうやってですね、皆さんと直接コミュニケーションできるのがすごく新鮮で、とてもとても嬉しいです。本当にわざわざ横浜まで来て、見に来てくれて、本当にありがとうございます。
Thank you so much ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จริงๆ เอ่อมีเพลงที่เตรียมมาเพื่อเพื่อการ encore เลยค่ะ แต่ว่าอยากแบบอยากถามทุกคนมากกว่าว่า มีใครอยากฟังเพลงไหนเรายังไม่ได้ฟังไหมคะ แบบเผื่อว่าเราจะได้แบบฟังในเพลงที่อยากได้ฟังด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
あの、
The Most Beautiful Memory
曲、実はアンコール用意はしているんですけど、皆さん聴きたい曲とかリクエストも聞きたいなと思ってますんで、もしあれば言ってきてください。
โอเค
สายตาหลอกกันไม่ได้ ถ้าถ้าถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง โอ้ you know that song? Really? You know that song? อ๋อ รู้จักเพลงนั้นด้วยเหรอคะ
あ、このその曲も知ったんですか？知ってるんですか？
อ๋อชอบมากเลยเหรอคะ โอ้ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ありがとうございます。
อยากร้องไห้ Really? You want to cry? หมายถึงว่าอยากให้ร้อง You want me to sing? Oh, sorry, Thai Thai language very complicated. อยากร้องไห้ อยากให้ร้อง is the same same name, but it's like swap the word, like อยากให้ร้อง อยากให้ร้องอ่าอยากให้ร้อง โอเค โอเค correct correct โอเคได้ไหมคะ อ๋อ อันนี้แบบชิวๆเลยนะคะคลิปเมื่อกี้ว่าถามว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรใช่ไหม โอเค let's go <laughs> โอเค ค่ายเพลงบอกว่าเล่นได้ค่ะ
あ、レベルは許可もらったんで、もう歌います。
<laughs> โอเคค่ะ อ๋อ โอเค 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 Let's go. Is uh for um those who doesn't know this song is named ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง มันเป็นมันเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ เรื่องหนึ่งในในประเทศไทยค่ะ ก็จริงๆเป็นเพลงที่ไม่คิดว่าจะมีคนที่แบบว่าเออรู้จักจริงๆมันเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ค่ะ ก็ลองฟังดูนะคะ
この曲はタイの映画の主題歌となっている曲なんですけれども、ままさか知ってもらうと思わなかったので、今回披露させていただきます。
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร รักหนึ่งอาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาของใจ หรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใด ใครเล่าและใครจะเลยล่วงรู้ อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เจอ ให้เราต้องพบกันอยู่เสมอ ทุกครั้งไป ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้น เธอรู้สึกอย่างไร เมื่อรักเกิดแต่มีความรู้สึกเธอไม่ต้องตรึกตรองลึกลงไป ขอเธอติดตามฟังเสียงหัวใจ พาล่องลอยไปจนไกลดุจฝัน เมื่อรักไม่อาจกำหนดและไม่อาจกดเก็บไม่ให้โกรธเธอเพียงแค่ปล่อยให้ใจเตลิดลอยไป ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาผู้นั้นเธอรู้สึกอย่างไร ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง และติดตราตรึงหัวใจ ความรักจะเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรคงไม่สำคัญ เท่าเธอรักด้วยทั้งหมด ทุกสิ่งที่มันเป็นฉัน ในชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจ ฉันต้องการแม้นานแค่ไหน จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ ฉันต้องการありがとうございますขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชอบเพลงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับแฟนชาวไทยอยากขอเพลงกลับไปขอที่ประเทศไทยต่อ ขอขอบคุณมากที่มาดูนะคะแฟนๆชาวไทยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆญี่ปุ่นทุกคนเลยค่ะ น่ารักมากมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เซ็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมีพี่ผู้จัดการมารับไปให้เซ็นนะคะ ขอบคุณมากๆ Thank you so much for coming for today ค่ะ ขอบคุณค่ะありがとうございました Hope to see you guys again next time and I hope you guys uh, enjoy my music today. Okay. Bye bye ค่ะ Thank you so much. Bye bye.
来てくれてですね、あのマネージャーさんが来てるので、もし皆さん何かサインしてほしいものがあれば、マネージャーさんに渡してもらえば、ちょっと後でサインして、はい、サインしますんで、ぜひお願いします。で、今日も本当にあの来てくれてありがとうございます。皆さん気をつけてお帰りください。ありがとうございました。